สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ใช่แล้วนะในวันนี้ผมก็มีไอติมอยู่เยอะอีกแล้วก็ใช่แล้วนะครับในวันนี้ผมก็มีไอติมหมีแพนด้าจำนวน10แท่ง10ถุงด้วยกันนะฮะก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะเราจะเอาไอติมหมีแพนด้านี้นะฮะมาปั่นในเครื่องปั่นดูนะครับเราลองมากินดูดูซิมันจะเป็นยังไงโอเคบ้างแล้วใช่ไหมทุกคนไปดูกันโอเคครับในอันดับแรกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการแบบแกะใส่จานก่อนเลยแล้วกันนะครับนะว่าแบบจะได้เยอะได้น้อยแค่ไหนกันนะเนาะโอเคเริ่มจากถุงแรกนะฮะ แกะออกมาเลยครับนี่เลยครับว้าวไอติมหมีแพนด้าสุดสวย
รอแป๊บเดี๋ยวแก้แค้นให้ อยู่บ้านนู้น
จริง
ฝั่งนู้น
จริง
ยิงเพื่อนผมทำไม
พี่เป็นคอซ่าหรือเปล่า
อะไรนะ
อะไรอะไรกอซ่า อะไรกอซ่า
อะไรกอซ่า
พี่โบทฟาซ่าไอ้สัตว์
อ๋อไอคนนี้บอก
หรอไหนดูดิ
พี่พศพาซ่า
นี่ดูดิมึงดูชื่อข้างบนดูดิ
เออ ดูชื่อข้างบนดิ
มึงอาจจะแบบก๊อปชื่อมาก็ได้
เอ้ย พูดอย่างนี้ขึ้นเลยฮะ
ว่าใช่แล้วแหละ
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยเหี้ย
พูดอย่างนี้ผมขึ้นเลยนะฮะ ว่าก๊อปชื่อมาได้ไง นี่ปักธงโซไปหนึ่งที ว่าไงวัยรุ่น สวัสดีครับ <laughs> ยกมือไหว้
มาแล้วมึง
ไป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 ช่วยเพื่อนยิงเร็ว
ตายเพื่อน
ผมนี่ยืนขึ้นเลยนะโดนว่าก๊อปชื่อมา
ไอ้บอยจอมปิติ
มาตามมาเบอร์ 2
คิวกู
ไปช่วยเพื่อนเร็ว
กู
จางวันนี้
สวัสดีครับเด็กกระโปรงทั้งหลายนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ เข้ามา on เกมในรอบ3ปีนะครับ3ปีนี้ที่นี้นี่คือ3ปีแบบจริงจังนะ ที่ผ่านมาเนี่ยผมอะ ให้น้องผมเล่นให้ ที่ชื่อโอเวอร์อะ แต่ตอนเนี้ยผมกลับมาแล้วครับ แล้วก็จะมาเปิดเผยความลับ3ปีที่ไม่เคยบอกใคร สมัยที่ผมเล่น Free Fire อะตั้งแต่ดงแบบปากกล้วยยังไม่แตกอะ ผมเป็น คนที่เล่น Free Fire แตกต่างจากคนอื่น โดยการ วันเนี้ยผมได้ชวน clan PS นะครับ เก็กช็อตอ่ะเอ้ย Perfect Shot อ่ะมา <laughs> perfect shot อะมา3คนนะครับ ได้แก่อินดาฟชาเวต แล้วก็จาขอบนะครับผม เพื่อมาเป็นสักขีพยานในการรับชมสิ่งที่ผมกำลังจะทำและให้ ชาว Free Fire ที่กำลัง run วงการอยู่ในณขณะนี้ ได้มา รับชมแสดงอาการปฏิกิริยาสัมพันธ์ที่จะได้จ้องตาสบตากับบทกิริยาที่ผมกำลังจะทำนะครับไม่ต้องงงไม่ต้องงงกูก็งงเหมือนกัน อ่ะโอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลย ผม เป็นคนแรกในประเทศไทยนะครับที่กดตัว F scope เชื่อไหม
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อจริงผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ไม่มีอ่ะพี่มันไม่มีใครเล่นกันหรอก
จริง
ไม่มีใครเล่นหรอกพี่เอ้ยใครจะไปเล่นตัว F ผมถามจริง มันมีแต่คลิกขวาจ้ะวะ
ผมเป็นคนเล่นรีเมาส์คลิกขวา
เขา scope กันพี่คลิกขวาใครทำกันไม่มีหรอกรีเมาส์
ผมเป็นคนเล่น speed หรือวิ่งใช้ตัว E
โอ้โหหนักเลยเขาใช้ตัวชิปอืม
ผมเป็นคนกดนั่งกดตัว T
โอ้โห พี่กดยังไงวะ
และผมกดนอนกดตัว C
ซีเขาไม่นั่งพี่ไม่นอน
ผมกดกินเห็ดกดตัว B และผมกด Activate ใช้ skill ไปดูกันเลยครับผม เกมแรกในรอบ3ปีไม่เคยได้จับไม่เคยได้เล่นไม่เคยได้แตะเลยนะครับโหลดมาปุ๊บเล่นปั๊บก็มาดูเอาครับผม <coughs> ให้ PS แบบดูเป็นสักขีพยานนะเพราะว่าผมมีปัญหากับเขา3คนนี้อยู่นะครับเถียงกันเรื่องเขาหาว่าผมแบบ ทำไม่ได้ไง
มันเล่นไม่ได้ใช่ไหมพี่ดาบ
ไม่ได้
มันเล่นไม่ได้
มันเล่นไม่ได้หรอกพี่เอ้ยใครไปเล่นได้วะ
ไม่ พื้นฐานของเกม FPS ก็คือคลิกขวา scope ถูกไหม
ถูก
เออ
อันนี้อะไรอันนี้ F scope ปะทุก แล้วพี่เก็บของยังไงอะ
วันนี้ SPD ได้รับคำท้าจาก Free Fire ให้ทำภารกิจ Survival เอาชีวิตรอดในป่าลึก โดยไม่มีทั้งน้ำ อาหารที่อยู่อาศัย เท่านั้นไม่พอ เราจะต้องหนีจากทีมนักล่าค่าหัวตลอด 24 ชั่วโมง บอกเลยว่าคลิปนี้เล่นจริง เจ็บจริง แตกจริง 24 ชั่วโมงของจริง ไปดูกันเลยดีกว่าว่าทีม SPD จะสามารถเอาชีวิตรอดจากนักล่าค่าหัวที่ถูกฝึกมาเป็นอย่างดีได้หรือไม่ ไปเอาใจช่วยกันเลย ไปวู้ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง SPD ช่องแห่งการให้โนหนึ่งนะครับผม วันนี้นะครับเรามาทำ challenge การไล่ล่าในป่า 24 ชั่วโมง ถามอะไรวะ
อะไรล่ะ
อ้วนอ้วนออกมากเลยอ่ะ อ้วนออกมากคือหักว่าอะไรอ่ะเขาอ้วกเหวะ ผมไปหัวเราะไหลเลย โอ้เราเข้าคอ
They on me 'cause I'm in the man. I want designer bags, expensive tags. Baby, we can run planet Earth and get it back. In the stool like every night, I run it back. To all the people who doubted me, I know you sad. Da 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 da. Yeah, yeah. Da, da. Wait till the shit drop. <laughs> All of my diamonds to hit, I believe it. If you got money, then give me a fee.
วันนี้เราจัด Squid Game ในชีวิตจริง มีผู้เข้าแข่งขันถึง 200 คน เราจัดไม่ทันกระแส แต่พอเห็น Mr. Beast จัดที่ต่างประเทศ เราจึงอยากให้คนไทยได้เล่น และมีโอกาสชนะได้เงินรางวัลด้วย เราจะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวนะครับ และรางวัลคือ 456,000 บาทนะครับ เงินมันจะติดไว้ที่มือของผู้คุม เราจะปลดล็อกตอนที่มีผู้ชนะ
ป้าแม่งกวนตีน อย่าไปยอม
เฮ้ยป้า สั่งอาหารหน่อย
เอาอะไร
เอากะเพราหมู8 ชั้นน่ะ3 ชั้นเด็กๆเขากินกัน
กวนตีนชิบหาย เผาหมูอะไร8 ชั้นวะ
เอาก็ตามสั่งไงป้า
ได้รอแป๊บ เนี่ย กะเพราหมู8 ชั้น หรือจะเอา10 ชั้นก็ได้
ต้องเอาเมนูที่ป้าไม่มีขาย ป้า สั่งอาหาร
มึงเอาอะไรอีก
เอาข้าวหน้าแซลมอนเบลน
คิดได้ไงวะ
ได้ จัดให้ ข้าวแซลมอน burn
มัน burn ตรงไหนอ่ะป้า หรือว่าไม่มีไฟ โอ้ไม่ burn หลอกลวงประชาชนหลอกลวงผู้บริโภค
burn ไม่เป็น
เบิร์นละ
เชี่ย มึงกล้ากินไหม
กูแพ้แซลมอน
กูก็แพ้แซลมอน
แล้วสั่งทำเหี้ยอะไร
แซลมอนมันดิบไงกูกินเบิ้ล
มึงอยากยอมมึงสั่งมันอีก
ยอม บ้า สั่งอาหารหน่อย
เจอพี่กู
สองก็แล้วนะสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องเกงไกสไลเดอร์
Channel
เฮ้ยวันนี้มีพี่คิงด้วยว่ะ
ใครบอกพี่คิง นี่ SPD
ฮะ
ก็ปกติ SPD ต้องมาเปิดคลิปกับเรา
อ๋อ
นี่พี่คิงหรือ SPD ทุกคนดูหน้าไว้
นี่
พี่คิงพี่คิงพี่คิงค่ะ SPD และเป็นทีมงานคุณภาพให้กับทุกคนแล้ว เดี๋ยวรอแบบว่า SPD เขาบอกว่าเขาขอไปทำคลิปของเขาก่อนนะคะ ได้พี่คิงมีบทแล้วเพราะว่า
ปกติไม่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราอยู่กันในเกม Five Nights at Freddy Security Breach นั่นเอง ซึ่งจาก part ที่แล้วนะคะ เราได้รับปืนมาจากโซนอวกาศ ที่สำคัญนะ มีน้องๆหลายคนคอมเมนต์กันมาเยอะมากว่าให้เปิดที่สำหรับเล็งนะคะ แล้วมันก็จะง่ายขึ้น โอ้ยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลย ครั้งนี้เนี่ยเรามี mission หลายอย่างมากๆให้ทำค่ะ เพื่อนๆยังจำ quest นี้ได้หรือเปล่าโอ้ยมาตั้งแต่แรกเลย ตอนนั้นแป้งเลือกที่จะไปชั้น 2 นะคะ แต่ตอนนี้เราสามารถที่จะไป loading dock ได้ ที่สำคัญนะ เราจะต้องลงไปที่ชั้น 1 ตรง food court